สวัสดีครับ พาเวลนเล่นะครับ วันนี้ก็อยู่กับงาน
อ่าเป็น
My Dream with Pavel นะครับของดร. แอลลี่ครับผม
เป็นไงคะร่วมงานกับดรอันนี้ครั้งแรกเนาะ
ครับผมเป็นการร่วมงานกับดร. แอลลี่ครั้งแรกก็สนุกมากวันนี้ joy ๆเล่นกับแฟนๆเป็น
อืม อืม
เขาเรียกว่าเป็นงานที่แบบอบอุ่นมาเจอแฟนๆแล้วก็มีเล่นเกมกัน
อืม อืม
ทุกครั้งที่มาได้มาเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบ เล่น joy ๆปลดปล่อยได้ปลดปล่อยตัวเอง
อืมอืมอืมแต่เราก็ทำกิจกรรมกับแฟนๆเยอะเหมือนกันนะ
ครับผมก็วันนี้ มีหลายอย่างทั้งแบบว่า benefit ที่แบบน่ารักอบอุ่นอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่นเกมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมช่วงนี้ยังไงคะเดินสายเจอแฟนๆเยอะไหม
ตอนนี้ก็มีเดินสายสื่อ
อืม
แล้วก็มีไปเจอแฟนๆบ้าง
อืม
แล้วมีไปออกงานอีเวนต์นิดหน่อยครับช่วงนี้กำลังโปรโมทซีรีส์สิงสาลาตายครับผม
อืม อื
ได้เลยพูดถึงซีรีส์แล้วก็ถามกันเลย
ม อืม
EP 6แล้วเนาะ
EP 6
เออเป็นไงคะ
เป็นกระแสแฟนๆได้ดูบ้างไหมคะได้อ่านบ้างไหมว่าแฟน
ก็ได้ดูครับก็ EP 6 หลายคนก็ happy อยู่เพราะว่ามันเป็นแบบ
เริ่มหวานละ
moment ที่
เออ
หวานมากๆ เพราะว่าคือ
เออ
EP 1ถึง5เนี่ยมันก็จะเป็นแบบมีหลายรสชาติเนาะมีความน่ากลัวมีอะไร แต่ว่า EP 6เนี่ยเป็นครั้งแรกที่สิงหากับทูบเนี่ย
เออ
ทูบสิงหาพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวน้องเขาไปกด report ของคุณนะ <laughs> เขาไปกด report ของคุณ
เออ
ของทูบสิงหาได้มาแบบเขาเรียกว่าเป็น first kiss แล้วกัน
เออ
ของคู่นั้นนะครับผมก็น่ารักเป็น
เออ
moment แบบเบาๆ แตกต่างจากซีรีส์เรื่องก่อนๆครับผม
เออแล้วไงเราอยากเป็นทูปสิงหาหรือสิงหาทูป
ทูบสิงหาแล้วครับเราให้น้องเขาอยากเป็นแบบไหนเราให้แบบนั้น
เออ เออตามใจ เรา
ก็ครับ
เป็นสายตามใจ
ครับผม
เออ
แต่วันนั้นเห็นไปเดินพรมงานหนึ่งแฟนๆตะโกนพาเวลพูพาเวลพูไม่มีคนหันเลยนะ
อ่ะ
<laughs>
ยังไง
หมายถึงไงนะ
หมายถึงว่าแฟนๆแฟนๆตะโกนเรียกแบบพาเวลพูพาเวลพูแบบคือเขาเรียกไม่ใช่ภูพาเวลเลยไม่มีใครหันเลย
เออไม่ใช่ภูพาเวล
ใช่ก็
แย่แย่
ไม่
แย่ไง
ไม่คุ้นหู
ไม่ได้หันไม่ได้หันไม่ได้
เออ
หันไม่ได
เดี๋ยว้โดนอาร์คเดี๋ยวโดนอาร์ค
เออเป็นไงคะกับกระแสซีรีส์
ก็ถือว่าดีมากนะ เอาจริงๆเกินคาดกว่าตอนที่แบบว่า คือตอนถ่ายทำเราก็คาดหวังแหละว่าอยากให้มันออกมาดีที่สุด แล้วก็มีคนเข้ามารับชมให้มากที่สุด แต่พอ on ไปเนี่ยเหมือนมีแฟนๆจากนิยายแฟนๆของหนังผี
อืม
ซีรีส์ผีอะไรเงี้ยเข้ามามุงด้วยเรื่อง production เรื่องอะไรเงี้ยก็ถือว่า happy มากๆกับผลลัพธ์ที่มันออกมา
อืม
แต่ต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้ยังมีแบบ
อืม
มุมของ production ของเรื่องราวอีกมากมายที่ให้ทุกคนได้แบบว้าวกันไป อย่าง EP 6เนี่ยก็มีซีนของ
อืม
องค์ท้าวเวสสุวรรณที่เข้ามาอยู่กับสารวัตรสิงหา ก็เหมือนเป็น CG ที่แบบทำให้คนได้เห็นว่า เออ เหตุผลที่น้องทูบเขาอยู่กับสารวัตรแล้วไม่กลัวผีเนี่ยมันเพราะอะไร
อืม อืมอืมอืม
แสดงว่าใน EP ถัดต่อไป ความหวานก็ยังมีแต่ความที่แบบเอ้ย
หวานมากขึ้นแล้วครับตอนนี้คือหวานแล้วหวานเลยนะครับซึ่งคุณก็จะเห็นตอนท้าย
เออ
EP 6 คือสารวัตรคิงเนี่ยเขามาจับน้องทูบ
อืม
ก็เราก็ออกหน้าปกป้องแล้ว
เออ
เราเห็นแล้วว่าปกป้องก็คือแบบสารวัตรสิงหา EP 1 กับ EP 6 เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนครับผม
เออ
แล้วก็จะคลั่งรักขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ไหม เราก็จะแบบคลั่งไปเรื่อย
ข้างรักไม่รู้แต่ว่าปกป้องเธอแน่นะจ๊ะ
เออ
เอ้ ย
ข้างรักยังไม่รู้
เออแล้วยังไงในชีวิตจริงเขาคลั่งรักไหมคะ
โอ้ยพี่ถามอะไรเนี่ย <laughs> นี่สื่อ love ปะเนี่ยนิตยสาร love อะไรปะเนี่ย
เออ แซวแซวไปนะเออเพราะว่าเห็นแบบปกติเขาเรื่องไงตามใจน้องตลอดน้องอยากให้เป็นยังไงเราก็ตามใจตลอดใช่ไหม
ครับผม ก็ ใช่ใช่ก็ feel แหละ
เออเคยขัดใจไหมเคยขัดใจไหม
<laughs> ก็มีบ้างบางทีเราก็ต้องตบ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 
อืมอืม
แล้วพอตั้งแต่ EP 1ถึง EP 6นี่มีโอกาสได้ดูด้วยกันบ้างหรือยังคะดูพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ดูหมดแล้วครับทุก EP เราจะได้ดูพร้อมๆกันอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเหมือน reaction เอาจริงๆทุกครั้งที่ได้ดูคืออย่าง EP 5 เนาะที่เราดูพร้อมแฟนๆในโรงเนี่ย คือเราได้ดู มาก่อนแล้วด้วยเป็น reaction แล้วก็ได้ดูแบบตรวจเทปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แล้วพอมาดูในโรงมันก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะ
อืม
สนุกมากกว่าเดิมได้เจอมุมใหม่ ๆ ที่จังหวะที่เราดูกันในฐานะนักแสดง อาจจะไม่ได้ฮือฮากับซีนนี้ แต่พอได้ดูพร้อมกับแฟนๆเราก็แบบได้รับเสียงตอบรับในซีนที่เราไม่คาดหวังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
แสดงว่าแบบเราเข้าถึงอารมณ์ของแฟนๆ
สนุก
ที่เราอาจจะไม่ได้เอ้ยไม่ได้
EP 5นี่ผมโดนขยำมาก
เออ
คือเราเป็นแบบสารวัตรที่แบบว่าซึนๆไง แล้วพอแบบว่าพูดอะไรกับน้องทูบเขาก็จะมัมมี่เขาก็แบบ
อ่า อ่
เออ
เธอไม่
า
ว่ามีเขาจะปกป้องปกป้อง
เอออะไรอย่างงี้แต่พอเห็นเราปกป้องคืน แล้วก็ EP 6 ก็ จัดฉ่ำก็นั่นแหละ
ดีเลย เออ
น่าจะดีกันแล้วสองบ้านนี้
เออเดี๋ยวจะมีแผนดูกับแฟนๆในโรงอีกไหมคะ
อุ๊ย
ฮะ
อ่ะถามจากผมเลยเหรอ
ไม่ก็เห็นดู
ไม่รู้นะอันเนี้ย
<laughs> ถามจากผมเลยเหรอครับ
แบบตอน EP 1แล้วมี EP 5แล้วไงก็เลยแบบเอ๊ะเดี๋ยวจะมีแบบดูอีกไหมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวไปบอกพี่เอสพี่ชอตให้แล้วกัน
เออ
น่าจะต้องมีเปล่าหรือเปล่าเพราะว่า
เออก่อน EP final ไง EP final น่าจะต้องมีอยู่แล้ว
สี่รอบเลยเหรอคุณ ถ้ารวม EP Final นี่สี่รอบเลยนะ
เออ
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เออก็กระแสตอบรับมันดีไงก็แบบเออดูทุก
อะไรก็เกิดขึ้นได้
EP แฟนๆน่าจะได้อยู่นะ
ได้คือก็แต่ที่จริงอ่ะมันมีอีกหลาย EP นะที่มันเป็นแบบ peak ๆก่อนจะถึง EP สุดท้าย
อ่า
ผมว่าถ้าแบบ มานั่งดูกันดีๆว่า แฟนๆอยากดู EP ไหนอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะจัดให้ได้นะครับ
อืม อืม
เดี๋ยวรอดู
ซึ่งเราได้ดูแบบล่วงหน้า EP ต่อ EP หรือว่าดูไปจนถึงยังไง
เราดูทีละ
ทีละ
week ทีละ week เนี่ยแหละครับพร้อมๆกันแต่ว่าเราอาจจะได้ดูก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
อ่า อ่าอ่าอ่า ซึ่งแบบพอเราดูล่วงหน้าก่อนแฟนๆนิดนึงแล้วพอหลังจากซีรีส์มัน on แล้วเรามาดูแบบ Feedback แฟนๆอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะแบบ
ก็อย่างที่ผมบอกแหละมันเหมือนเป็นได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เราถ้าเราดูแบบในฐานะแบบนักแสดงเราอาจจะดูแบบ acting ของเราหรือว่า moment อื่นๆแต่พอแบบแฟนๆเขาดูแบบ as a consumer เนาะมันแบบ
อืมอืม
ได้เห็น มุมที่เราไม่คิดว่าเขาจะ joy กับ moment พวกเนี้ยแบบ
อืมอืม
reaction เล็กๆน้อยๆของสิงหาหรือของน้องทูบอะไรเงี้ยงอนกันอะไรเงี้ยมันก็น่ารักดี
อืม อืมคอมเมนต์ไหนที่เราแบบอ่านแล้วแบบโอ้
ก็งงเหมือนกันโอเคสิงสาลาตายนะครับผมบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ผมได้ชื่อเล่นมากที่สุดในวงการแล้วครับผม
เออ เออ
มันมีอะไรบ้าง
อะไรบ้างอะไรบ้าง
สารวัตรสิงหาอันนั้นอย่างแรกเลยพี่สิงห์อะไรอย่างเงี้ยน้องทูบเด็กวัดหมาป่า
อ่า
ล่าสุดนะครับผมได้ตัวแม่นครบาลครับผม
อะไร เออ
งงเหมือนกันเล่นกล้ามแทบตาย
เออ เออ
สุดท้าย นั่งให้นมลูกนะครับ
เออเออ
ค่ะตัวแม่นครบาล
ยังไงคะ
ตัวแม่นครบาลก็
เออ
สนุกนะมันสนุกสนุกตรงนี้แหละเวลาเราดูที
เออ
ละ EP
ไม่รู้ว่าอ่ะ EP น่าจะอะไรอีกอย่างเงี้ยเหรอ
เนาะ มีอะไรบ้างเออมันเป็นแบบมุมที่เราไม่คาดคิดอ่ะ
เออ เออเดี๋ยวน่าจะมีฉายามาเรื่อยๆเออ
มีอีกผมว่ามีอีกเยอะ
จนจบนะ
ก็จะจบ
เอออันงั้นฝากซีรีส์ต่อๆไปหน่อย
ครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์สิงสาลาตายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ on มาถึง EP 6 แล้วบอกเลยว่ากำลังสนุกแล้วก็สารวัตรสิงหากับน้องทูบเนี่ยก็ happy กันแล้ว รักกันแล้วนะครับเอ้ย มี moment ด้วยกันแล้วแล้วกัน
กันแล้ว
ต้องเบรกไว้ก่อนต้องเบรกไว้ก่อน มี moment ด้วยกันแล้ว
เออ
แต่ตอนนี้เขาโดนน้องทูบเนี่ยโดนสารวัตรคิงจับไป
เออ
ต้องไปดูกันนะครับว่าสารวัตรสิงหาเนี่ยจะดึงน้องทูบกลับมาได้ไหมนะครับผมครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์สิงสาลาตายนะครับทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม 30 ทางช่องวัน 31 นะครับ หรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI นะครับ
อ่ะขออีกนิดนึงช่วงเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่เอ้ยมี
อืม
อ๋อ
plan อะไรบ้างไหมสำหรับตัวเราหรือว่าสำหรับเรากับ partner ใดๆรักกัน
อ่า
เฉลิมฉลองมีไหม
ก็ เฉลิมฉลองต้องมีอยู่แล้วต้องมีต้องมีต้องมีแต่ว่า
อืม
งานตอนนี้ก็เหมือนมีเล็งๆมาแต่ก็ยังไม่ได้
อืม
ชัวร์นะว่าจะเป็นอันไหน
อืม
ก็ฝากไว้แล้วกันเผื่อแฟนๆแบบว่างแล้วก็ไป จอยด้วยกันเผื่อมีงานเปิดมาด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับผม
แล้วมี plan ชาร์จแบตอะไรแบบชีวิตตัวเองบ้างไหมก่อนปี
ผมก็มีกับ คุณแม่เนี่ยแหละครับคุณอรไทยนะครับก็ เขาตามไปทุกที่คุณอาจจะเห็นตอนนี้ดังกว่านะ
เออ <laughs> ดังกว่าลูกแล้ว
<laughs> คือมาอยู่ได้ทุกที่นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะย้อมผมสีไหนนะครับปีใหม่นี้
เออ เออคุณแม่วัยรุ่น
ก็คงจะพาคุณแม่เที่ยว
<laughs> ครับผมก็มีแผนเพราะว่าคุณป้าเนี่ยก็กลับมาจากนิวซีแลนด์ด้วยก็มา holiday กันแล้วมีไปทะเลอะไรเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม
เป็นทริปยาวๆเลยครับผม
อื มปกติมีเวลาอยู่กับครอบครัว มากน้อยแค่ไหนไม่ค่อย
ไม่ค่อยเลยเดือนนี้พูดตรงๆนะครับใน calendar ผม เป็นจุด จุดแบบจุดไข่ปลาแซลมอนแล้วตอนนี้ครับผม
จุดไข่ปลาเลยอ่ะ โอ้ เออ
ก็มีว่างแค่วันที่31ครับผมตอนนี้
อ่า
<laughs> ทั้งเดือน
แล้วอย่างนี้มีเวลาพักผ่อนยังไงบ้างคะหมายถึงดูแลตัวเองยังไงงานเยอะมาก
ก็พยายามช่วงนี้ผมก็พยายามแบบว่านอนให้มากที่สุดอะครับ
อืม
คือเมื่อก่อนอาจจะแบบสมัย Pit Babe เนาะเราก็แบบยังแบบเพิ่งเข้าไม่ได้เรียกว่าเพิ่งเข้าหรอกยังแบบว่าอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็ซีรีส์ on อะไรเงี้ยอาจจะมีแบบไป hang out กับเพื่อนบ้างแต่ช่วงนี้คือไม่เลยเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆแล้วสุขภาพผมเป็นคนที่แบบว่าภูมิแพ้หนักมากแล้วก็พยายามนอนให้มากที่สุดแล้วก็ไปหาหมอช่วงนี้ก็ทำแบบ
อืม อืมอืม
immune therapy อยู่เกี่ยวกับ
อืม
ภูมิต้านทานนะครับ
อืมอืมอืมแต่ว่าเขาเรียกอะไรโอเค
ก็มี plan ว่าน่าจะโอเคแล้วอาจจะหายขาดได้แต่ว่าต้องใช้เวลาแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะมีเป็นพวก allergy ที่แพ้นู่นแพ้นี่ครับก็ต้องมาทำทีละอย่างเลยทีละจุด
อืมอืม อืม skin test ใช่ไหมคะ
ใช่ skin test แล้วก็เดี๋ยวจะมีนัด skin test แล้วก็มาดูกันว่าแพ้อะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆเจาะทีละอันก็คือจะใช้เวลาหลายเดือนอยู่แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำเนาะเพราะว่า
อ๋อ อืม
ผมไปออกงานเนี้ยหรือว่าถ่ายทำซีรีส์ก็เจอฝุ่นอย่างสีสาลาตายเนี่ยเจอฝุ่นเยอะมาก และไอ
อืม
scene location ของแบบ ของ โลที่เป็นแบบห้างร้าง
อืมอืม
ก็คือแบบโหฝุ่นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือเข้าไปใน scene นี่คือออกมาคือตัวดำเลยแล้วก็เลือดออกจมูก เลือดกำเดาไหล
อืม ก็ขอให้หายไวๆเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
เอออ่ะถ้างั้นฝากถึงแฟนๆแล้วกัน อืมงานปีใหม่
ใช่ใช่
โอเคก็
ให้เทศกาล
ฝากให้แฟนๆ Baby Cat แล้วก็ Baby Hooper ด้วยนะครับหรือว่าน้อง Hooper ด้วยที่ จะไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังแล้วก็ขอให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อน ปีหน้าก็ขอให้ได้ผัวใหม่กันด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> ว่าไว้แล้วตรงเนี้ยแหละ <laughs>
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่
ะ
ขอบ
ะ